มีข่าวดีมาแจ้งนะ แต่ขออภัยว่าเออชุดมันอาจจะดูไม่สุภาพพอดีออกกำลังกาย แล้วก็ได้ข่าวดีมาแจ้งพี่น้องชาวนาก่อนนะครับ วันนี้คุณนฤมลพินโยสินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรฝากมาบอกว่า ยินดีกับพี่น้องชาวนาค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ที่ประชุมครม.เห็นชอบแล้วนะครับ คือวันนี้มีการประชุมครม.อ่ะเสนอเรื่องนี้ไป แล้วก็ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ ช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวผู้ประสานชาวบ้านนะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่ต่อหนึ่งครัวเรือนนะครับ จะได้เมื่อไหร่คำถามที่ชาวบ้านถาม คุณนฤมลนะครับรัฐมนตรีเกษตรก็บอกว่าตอนนี้อ่ะส่งเรื่องให้กับธกสให้ธกสไปวางกรอบแล้วก็วางแผนในการที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาที่ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ ซึ่งตามขั้นตอนเนี่ยก็คาดว่านะน่าจะใช้เวลาไม่เกิน สิบ วันทำการ ก็พูดง่ายๆว่าภายในเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็อ่ะถ้าใครแบบอยากจะรู้รายละเอียดว่าได้เมื่อไหร่อะไรยังไง สิบ วันทำการก็ไปถามธกสนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมีการแจ้งมาเองนะ ก็แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวนาทุกคนด้วยนะครับ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่ เรียบร้อยแล้วนะครับ
แจ้งข่าวดี ธกส.พร้อมโอนจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ให้กับชาวนาทั่วประเทศยืนยันเงินจะถึงมือไม่เกิน สิบ วันทำการ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับแอดมินบายดอกหญ้า channel ล่าสุดวันนี้วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าเงินช่วยเหลือชาวนาในโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยช่วยไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่หรือครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทจำนวน สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือนนะคะ วงเงิน สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท ได้ผ่านการพิจารณาและเห็นชอบจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะคะ จึงขอประกาศให้ชาวนาทั่วประเทศนั้นรับทราบพร้อมกันค่ะ เมื่อที่ผ่านมานะคะ ประชุมครม.แล้วทางธนาคารธกส.จะดำเนินการไปกำหนดการวางแผนจ่ายเงินให้กับชาวนาต่อไปค่ะ และคาดว่าจะจ่ายภายในปีนี้แน่นอนค่ะ โดยทางกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะส่งรายชื่อให้ธกส.เพื่อโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทกำหนดแบ่งการโอนเป็นรอบต่อไปค่ะ โดยจะจ่ายได้ไม่เกิน สิบ วันทำการนะคะ นับจากวันนี้ส่วนเงื่อนไขเกษตรกรที่จะได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร และวิธีการตรวจสอบสถานะไร่ละ หนึ่งพัน บาท ปี หกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด นะคะ ออนไลน์ผ่าน e-form ทำตามขั้นตอนดังนี้เลยนะคะ หนึ่ง นะคะ เข้าสู่เว็บไซต์ e farmer dot d o a e dot g o dot t h นะคะ slash check farmer ยังไงแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สอง ไปกล่องสีเขียวบนหน้าจอด้านขวามือเลือกคำว่าตรวจสอบ หลังจากนั้นนะคะ สาม กรอกข้อมูลตามหน้าเว็บไซต์แนะนำค่ะ สี่ ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ห้า ระบุเลขรหัสหลังบัตรประชาชน และ หก เลือกคำว่าตรวจสอบ ระบบจะแสดงข้อมูลแถบสถานะโครงการ สองห้าหกเจ็ดทับหกแปด ทางด้านเกษตรกรรายเดิมนะคะ และใช้แปลงเดิมสามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ ผ่านแอปพลิเคชัน ดี โอ เอ อี Farmbook นะคะ เพื่อติดตั้งบนโทรศัพท์มือถือ ระบบ Android และระบบ iOS นะคะ โดยเกษตรกรใช้รหัสทะเบียนเกษตรกร ซึ่งระบุอยู่ในทะเบียนเกษตรกรลงชื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน เพียงเท่านี้ก็สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนเกษตรกรเพื่อรอรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ปี หกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ข่าวสารมาตรการที่แอดมินนำมาฝากคุณผู้ชมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ และขอให้กดติดตามเอาไว้นะคะ หากมีความคืบหน้าและอัปเดตอย่างอื่น แอดมินจะรีบนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในทันทีค่ะ และขอคนละหนึ่งกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ